รายการวงล้อเสี่ยงทายเนี่ยนะครับ ก็เป็นรายการที่พวกเราจะนำตัวเลขที่พวกเราชอบนะมาหมุนด้วยโปรแกรม
ค่ะ อืมว่า ค่ะ
ท่านอาจจะ guideline อาจจะไม่เอาตัวเลขตามนี้ก็ได้ไปเอาเรื่องอื่นก็ได้อะไรตามตามความชอบหมุนครั้งที่หนึ่งโอ้โห
อืม ค่ะ
แต่ละลัคนาไปซื้อกันยังไง
ค่ะ
คนทางไกลแล้วซื้อแนวแบบโหนี่เขียนมายังงงเลยเนี่ยแอบซ่อน รู้จักผมพูดคุยกับผมติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม ดอท เน็ต สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพบกับเราเช่นเคยนะครับ
ครับ
กับรายการเปิดดาวรู้ทันดวงในช่วงวงล้อเสี่ยงทายฮะ
รู้ลึกรู้จริงแม่นยำค่ะ
กับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับรายการวงล้อเสี่ยงทายเนี่ยนะครับก็เป็นรายการที่พวกเราจะนำตัวเลขที่พวกเราชอบนะ
ค่ะ ค่ะ อืม
พอชอบเลขอะไรกันบ้างมาตั้งเอาไว้ก่อน
ครับ
เสร็จแล้วก็จะนำเลขสรุปจากวิเคราะห์ดวงดาว
เขาบอก มีคนถามว่า
มาหมุนด้วยโปรแกรม
มีคนถามว่าอาจารย์ชอบจากไหน สมมติว่าเลขห้า
เอาความส่วนตัวนี่แหละความรู้สึกส่วนตัวเลย
ส่วนตัว บางคนเอ๊ะอาจารย์มีของดีไหมพี่แบงค์มีของดีไหมไม่มีใบนะ
ไม่มีใบ้อะไรเลยนะท่านอย่าไปคิดว่าผมใบ้นะ
<laughs>
เอาชอบนี่แหละเออแค่ชอบเฉยๆ
เออ แค่รู้สึกรู้สึกว่าถูกชะตาชอบนะคะ
เออ เออ
อืม
เสร็จแล้วก็ไปหมุนวงล้อด้วยโปรแกรมพวกเราทำโปรแกรมกันเอง
ค่ะ อืม
เสร็จแล้วพอเสี่ยงทายเสร็จออกมาสมมุติว่าสมมุตินะออกมาหกห้าอย่างเงี้ยนะ
อืม ค่ะ
ท่านอาจจะ guideline อาจจะไม่เอาตัวเลขตามนี้ก็ได้ไปเอาเรื่องอื่นก็ได้อะไรตามตามความชอบนะเพราะเป็นการเสี่ยงทายโอเคไหม
อืม ค่ะ ค่ะ
นะฉะนั้นวันนี้ก็ตัวเลขในดวงใจก่อนเลย
ตัวเลขในดวงใจของอาจารย์ตัวเลขไหนคะ
อาจารย์ชอบเลขอะไรครับ
อาจารย์ชอบเลขเจ็ด
อ่ะ ตามมาด้วยพี่หน่อยนะคะ
อืม
อันนี้จ้องไว้นานแล้ว
อืม
จ้องไว้แล้วต้องออกแน่ๆงวดนี้ก็คือเลขแปด
เหรอออกแน่ๆเลยนะ เอ
อ่า
ค่ะ
อ
อืม ของ
ครับส่วน
แล้ว
แบงค์คะ
ผมนะฮะ
แบงค์อ่ะ
เลขสามครับ
อ่า
แบงค์ชอบเลขสามนี่
ฉะนั้นเนี่ยคือ
ดาวประจำตัวไง
ใช่
พิจิกเอ
เอาละฮะ
อดาวประจำตัวคือเลขสามไง
อ๋อ ครับ
เออ
ของพี่หน่อยก็จะเป็น ดาวพระราหู
เออ
อ่า
เนี่ยพลิกชะตา เจ็ดแปดสามโอ
เจ็ดแปดสามใน
้
อุ้ย
ชุดแรกก่อน
ตรงเลย
<laughs> เอาตาดีได้ตาร้ายเสียนะครับ
เออ ครับ
อันนี้เราตามความชอบเฉยๆนะอาจจะแปลงก็ได้นะอืม
ค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมา เดี๋ยวเราจะมาหมุนเพิ่มเติมก็คือ
เอามา
อาจารย์หมุนก่อนเลย
คนละสองชุดนะคะ
ครับผม
อ่า อธิษฐานจิตกันดีๆนะครับทุกคน
ค่ะ เลขที่เราหมุนรอบนี้นะคะจะเป็นเลขของวิเคราะห์ดวงดาวที่เราสรุปมาแล้วนะคะ
ขอให้ถูกปุ๊บ อ้าวมาดู หมุนครั้งที่หนึ่งโอ้โหเลขสาม
ได้เลขสามนะ
นั่นไงเห็น
อือ
คะ
ไหม
หืออ้าว
อ่ะพี่หน่อยครับ
อ่ะ ของพี่หน่อยต่อนะคะ
พี่หน่อยครับ อืมตั้งจิตดีๆฟับ
งวดที่แล้ว
เลขอะไรครับ
อย่างงวดที่แล้วนะคะ มีคนที่ถูกนะคะ เอ้ย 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 เอ้ย
เฮ้ยเลขแปดอ้าว
อันนี้ไม่ได้แบบว่าเมคขึ้นมานะ
<laughs> มันเป็นโปรแกรม
เราใช้วิธีกดจริงๆ
เราก็ไม่ได้เลือกอะไรหรอกสุ่มๆกันนี่แหละฮะ
เออ นี่ไงดวงโดยเฉพาะเราใช้ดวงโดยเฉพาะเออ
อ่าของผมครับ
มาลุ้นแบงค์จะเป็นเลขเจ็ดไหมถ้าอย่างนั้นนะคะ
เออเอาแบงค์มา
สองชุดนี้เราไม่ต้องคิดเยอะแล้ว เลขเดียว
เออ แบงค์ติ๊กตอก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 
เป็นเลข โอ้โห ไม่เหมือนเพื่อนเลย
เลข
เลข
จริงเหรอคะ
สี่
สี่
เลขสี่
อ่า
จะไปสาม จะไปสามสี่ห้าเหรอคะแบงค์
สี่ เออ
ถ้ามีสามสี่ห้านี่ก็นะ
เออใช้ได้อยู่
อ่ะต่อไปค่ะ
มา
สุดท้ายนะคะ ที่อาจารย์จะต้องหมุนนะคะ คือเราจะวางอยู่ที่เลขศูนย์ถึงเลขเก้านะคะ
อืม
ครับ
อืม
อาจารย์กดมาหนึ่งตัวนะคะ
อ้าว อืมเรียบร้อยโปรแกรม
ไปที่
ติ๊กตอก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 เลขเก้า
สาม
อ่าเก้าครับอ่าพี่หน่อยครับ
เลขเก้านะคะ เอาตัวพี่หน่อยค่ะ
อืม
รอบนี้จะมีเบิ้ลไหมนะ วันพฤหัสนะคะ ก็เปรียบเสมือนวันคร
กำลังวันก็คือสิบเก้านะต้องมีเลขเก้านะ
ู
อืม
เออ
อืม อีกนิดเดียว
เลข
เกือบไปตองแปดแล้วอาจารย์
สอง <laughs> จริงดิ
จริง อีกนิดเดียวนะคะเลข
เกือบจะไปตองแปดนะเออ
โอ้โห
เลขสอง
เกือบแล้วนะฮะ
อ้าวแบงค์ครับ
เกือบแล้วนะคะ นิดเดียว
หลักสุดท้ายครับผม
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
เลขเฮ้ยแปดอะแปดครับผม
แปดโอ้โห
สามสี่แปด
มีการตกใจด้วยนะ
ตกใจนะคะ
เลขแปดเยอะมากเลย
แบงค์มีตกใจด้วย
ค่ะ
รอบนี้
นะเออ
รอบนี้นะคะเลขแปดเยอะแสดงว่าพระราหูเด่น
เออพระราหูกำลังจะส่งกำลังเพราะอยู่สิบองศา
นะคะ อ่า
ครับ
ใช่
นะเออ
อืม นะคะ
ก็เรียกว่าจับสิบจับสิบ
อ่ะ เดี๋ยวพี่หน่อยสรุปให้นะคะ
อืม
เป็นแบบแนวนอนนะคะ ของที่ของเราเลือกมาแล้วทั้งหมดสามท่านนะคะ
อืม
เป็นเลขนะคะ เจ็ดสามเก้า
ครับ
นะคะ แล้วก็แปดแปดสองนะคะ
อืม
แล้วก็สามสี่แปดนะคะ
อ่า
เอาอีกแนวนึงแล้วกันเนาะ
อืม
แนวตั้งแนวตั้งนะคะ
อืมแนวตั้ง
เจ็ดแปดสาม สามแปดสี่ เก้าสองแปดค่ะ
อืม
ครับเลขที่เราสรุปในวันนี้อาจารย์ชอบเลขไหนเป็นพิเศษครับ
อืม
อาจารย์ชอบเลข เจ็ดสามเก้านี่แหละ
โอ
อ่า ของอาจารย์
้
แต่แต่เลขสามอาจจะเป็นเจ็ดแปดเก้าก็ได้นี่
เอง
อืม
อ๋อ
มันเป็นไปได้นะ หนึ่งสองสาม
เลขแทนไงเอ
ยังมาแล้วเลย
ครับ พี่หน่อยครับชอบ
ออย่างนี้นะ
นะคะ
เลขไหนฮะ
พี่หน่อยก็ เอ่อ เลขแปดนะคะ จ้องไว้แต่ตอนแรกเมื่อกี้ลุ้นมากเลยนิดเดียวเกือบได้ตองแปด
อืมอืม
ครับ
อันนี้เป็นความชอบนะไม่ได้บอกตัวเลขนะ
นะคะ ความชอบนะคะ
ไม่ได้บอกครับไม่ได้บอกของผมนี้เล็งไว้แล้ว
เออ เล็งเลขอะไรครับ
สามแปดสอง
สามแปด
สามแปดสอง
สองแต่ได้สามแปดสี่
อ่า
สามสี่แปดนะคะ
อ่า เอาของพี่หน่อยมาผสมนะ
เออ
ค่ะ
เอาตามความสะดวกเอา
ฉะนั้นก็
<laughs> ครับ
ตามความสะดวก
ท่านใดชอบของ
อืม
ของท่านไหนนะคะ ก็จดไว้
ครับ
อืม
แล้วที่แน่นอนนะคะ เหมือนเราเช็คดวงแล้วเนี่ยนะคะก็มาดูตัวเลขว่า
อืม
เอ๊ะ ของเราลัคนาอะไรก็คือไปดูได้ของวิเคราะห์ดวงดาวด้วยนะคะ
ทุกปัญหามีทางออกรู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับใครที่มีปัญหาทุกข์ใจเดือดร้อนใจไม่สบายใจไปหลายที่แล้วยังแก้ไม่ได้มาดูดวงส่วนตัวกับผมนะครับติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์ หรือ ไลน์ at Open Down อ่ะคราวนี้มาดูว่าแต่ละลัคนาไปซื้อกันยังไง
อืม ค่ะ
ลัคนาสถิตเมษนะให้ทำอย่างนี้เดินทางไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ตอนนี้เดินทางได้แล้วนะคะ
เออนะ สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือนะแล้วให้ซื้อกับผู้หญิงนะซื้อกับผู้หญิงนะอ่าพฤษภนะครับให้ไปทำบุญกับพระสงฆ์อาพาธ
ค่ะ
อ่า
อืม
นะพระสงฆ์อาพาธนะ
ก็โรงพยาบาลสงฆ์นะคะ
เออทำบุญลงบรรสงฆ์เอาบิลใบเสร็จอะไรกลับมาอย่างเงี้ยนะแล้วก็มา
อ่า ค่ะ
mix and match กับเลขรายการเราแล้วก็ซื้อกับผู้ชาย
ค่ะ
ครับ
นะเนี่ยผมลองเองนะเวลาผมจะไปไหนจะซื้อนะเออผมต้องเปิดคลิปรายการขึ้นมาใหม่ให้เราให้ซื้อกับใครเนี่ยแล้วพอเขามีแผงนั่งอยู่ใช่ไหมเราอ๋อนี่ให้ซื้อกับผู้หญิงแก่อ่ะเราก็ไปผู้หญิงแก่
เอามันได้ผลจริงนะ ค่ะ มีคนจะว่า
เป็นลัคนาของ
เออ
เออ
เราเลย
มีโพยด้วยเหรอคะ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เออมันอย่างนี้เลยนะคือผมก็เปิดรายการเลยเฮ้ยต้องซื้อกับใครเนี่ยเออ
ค่ะ บางคนคิดว่าเอ๊ะ อาจารย์ทำรายการได้ซื้อเองบ้างไหม ซื้อทุกรอบนะคะ
เออนี่แหละนี่แหละมันมันก็อย่างนี้แหละนะในเมื่อเรามีวิชาแล้วก็ต้องลองทำอ้าวเมถุนนะครับอะไรที่เกี่ยวข้องกับความเจ็บความตายเช่นมูลนิธิอะไรต่างๆอย่างนี้นะ
ค่ะ อืม ค่ะ ผู้ป่วย
ท่านไปช่วยช่วยเหลือหรือแม้กระทั่งนะเนี่ยคนกำลังเดือดร้อนเรื่องโควิดไปซื้อของมาอะไรต่างๆนะเอาบิลใบเสร็จเลขเลขหางใบเสร็จอะนะบัตร
ค่ะ ค่ะ
mix and match แล้วก็ซื้ออย่างเงี้ยนะครับทำบุญกับคนที่เดือดร้อนนะครับแล้วก็ซื้อซื้อกับเพศหญิงนะครับ
ครับ
อ้าวกรกฎนะครับให้เดินทางไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เน้นอย่างนี้นะเน้นนะ ไปกับแม่
อืม
ไปกับแฟน
ค่ะ
หรือไปกับอะไรที่เกี่ยวข้องกับผู้หญิง สมมติถ้าเราเป็นผู้หญิงเราก็ไปกับผู้หญิง
เอาเพื่อนผู้หญิงไป
เพื่อนผู้หญิง
เออ อย่างนี้นะ ถ้าเราเป็นผู้ชายเราก็ต้องไปกับแม่ ไปกับแฟนที่เป็นผู้หญิง
อ๋อ
ถ้าแบงค์มีแฟนเป็นผู้ชายได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ครับอย่างนั้น
ก็ต้องไปกับแม่
เออ แบงค์ต้องไปหาเพื่อนผู้หญิงแทน
ต้องเปลี่ยน
อ่า
อ่า
เพราะแบงค์มีแฟนเป็นผู้ชาย
อ่านะคะ
อย่างนี้นะเออ แล้วก็ช่วยกันเลือก
อันนี้ไม่ใช่นะอาจารย์แซวนะ
<laughs> แล้วก็ซื้อกับเพศชาย
ครับ
ค่ะ
เออ นะ
ต้องฟังดีๆนะคะวันนี้สับสน
เออ ต่อไปลัคนาสิงห์นะครับ
ค่ะ
ให้ทำอย่างนี้ ไปทำบุญอะไรก็ได้ สักหนึ่งเรื่อง
อะไรก็ได้
อืม
อะไรก็ได้
จะเป็นให้อาหารสัตว์ จะไปทำสังฆทานไปปล่อยนกปล่อยปลาได้หมดเลย
เออได้หมดเลยบุญอะไรก็ได้นะ อ่า หรือจะไปไหว้พระก็ได้ อะไรก็ได้
ค่ะ
อันนี้ อันนี้เป็นบุญที่ทำอะไรก็ได้ที่เป็นบุญหรือท่านจะเอาหนังสือธรรมะไปแจก
ค่ะ
หรือท่านจะแชร์คลิปธรรมะ
อืม
ครับ
นี่คือเป็นบุญ
อืม ได้บุญหมดเลย
เป็นบุญเสร็จอุทิศบุญ
ค่ะ
แล้วก็ mix and match แล้วเลือกเองเลย
อืม
อืม
ซื้อกับเพศชายนะอืม
อย่างนี้เขาเรียกว่าต้องไปทำบุญก่อนดวงถึงจะมานะคะ
เออ เออ กันนะครับ เดินทางนะ การเดินทางในเดือนนี้ ให้ดูเลข เลขบ้าน เลขรถ สมมติคำว่าบ้านนะ สมมติเดินทางไปแล้วต้องไปพักโรงแรม
ก็ต้องดูเลขลง
ดูเลขที่ห้อง ดูเลขที่โรงแรม
อืม
อ๋อ
ดูเลขที่รถมา mix กัน เออ อย่างนี้นะ mix ในรายการแล้วก็ซื้อกับหญิงหรือชายก็ได้นะครับ กันนะ
พิธีจุดเทียนพิชัยมงคล มหาโภคทรัพย์ สวดมนต์คาถาเสริมบารมี เสริมสง่าราศี ปัดเคราะห์ต่อชะตา ในมหาฤกษ์มงคลประจำเดือน ส่งกำลังหนุนดวงชะตาเปลี่ยนชีวิต ให้สำเร็จสมปรารถนาทุกประการ รับจำนวนจำกัด สนใจติดต่อ ไลน์ แอด Open Down หรือติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์
อ่า ต่อไปนะครับ ตุล ตุลนี้ก็ให้ทำบุญกับพระสงฆ์อาพาธนะ แล้วก็ mix and match เหมือนเดิมนะ
ค่ะ
mix and match แล้วซื้อกับเพศหญิงนะครับ
อืม
ตอนนี้นะคะ
อ่า
ท่านใดที่เดินทางไม่ได้ก็สามารถทำบุญแบบออนไลน์นะอาจารย์
อืม
อันนี้สะดวกสบายมากเลยนะคะ
อืม เออ อ่า คราวนี้พิจิก อ่ะ แบงค์ พิจิกนะครับ
อันนี้ต้อง
ทำยังไงครับ
แบงค์ต้องจำมาเลย
เดินทางไกล แล้วซื้อแนวแบบ โห นี่เขียนมายังงงเลยเนี่ย แอบซ่อน
ยังไงอาจารย์
แบบผิดนิด
อะไรอะแอบซื้อเหรอ
ๆ แอบซื้อแอบซ่อน
แอบซ่อนๆซื้อ
อืม
เออ
ซื้อแล้วแอบไว้ ไม่ให้แอบตัวเองใช่
เอออะไรประมาณอย่างนั้น
อ๋อ
ไหม
เออ หรือ
ซื้อแล้วไม่บอกใคร
ไม่ใช่เอาแนวอย่างนี้ พี่มีเก็บในกระเป๋าอะไรบ้าง เอามาเลือก
อ๋อ เอาที่เขาไม่โชว์ในแผง
เอ อ ที่เขาแอบแอบอย่างเงี้ยนะเออ
อ๋อ
เอาเคยเห็นป่ะเวลาเราไปซื้อ
อ่าเคย
หาเลขไม่เจอ โอ้โหล้วงจากกระเป๋าเพียบเลยแต่บนแผง
วันนี้ไง แต่ราคาพิเศษอะไรเงี้ย
บนแผงนี่คือให้ซื้อแต่ไอ้ที่เหลือเก็บแล้วไง
อ๋อ เออเออใช่
อ่า
เก็บใส่กระเป๋าแล้ว
ใช่
ไม่ใช่แอบเด็ดในแผงนะฮะ
<laughs> อ่ะดูโดนตำรวจจับได้นะครับแบงค์นะ อ้าวซื้อกับเพศหญิง
ครับ
อืม ต่อไป ธนู เดินทางสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่กำลังจะไปเลยนี่
ค่ะ
ครับ
นะกำลังจะไปเลย
อันนี้แม่นแม่นนะเนี่ย
แล้วให้ซื้อกับผู้หญิง
เออ
สูงวัย
ครับ
ต้องเอาคนแก่เท่านั้น
เออคนเนี้ยคนสูงวัยที่ขายลอตเตอรี่เยอะแยะเลย
จ อ่า อู้เดี๋ยวนี้ทำเขาทำงาน
อา
ระหว่างเราเดินทางไปถ้ำอะไรเงี้ยก็ไปหากันโอเคไหมได้ตลอดแล้วนี่
อดิเรก ค่ะ ค่ะ
ครับ
แวะปั๊มแวะอะไรได้หมด
กี่จังหวัดเนี่ยอาจารย์
จัดเลยเราข้ามสามจังหวัดนั้นน่ะ
แวะทุกจังหวัดเลย ค่ะ
อืมอ้าวต่อไปนะครับมังกร
อือฮึ
มังกรเนี่ยนะให้ทำอย่างนี้ทำบุญสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในที่ทำงาน
โอ้ยง่ายนะพี่อุ้มรอบนี้
ที่ทำงานเลยนะ
อันนี้ต้องพี่อุ้มต้อง
แล้วขอเลย
เป๊ะเลย
ถวายบวงสรวงจัดพิธีนู่นนี่นั่น
โอ
ไปซื้อขอ้งมาถวายด้วย
ค่ะ
อืม
เออนะแล้วก็ผสมเลขซื้อกับเพศชายนะแต่เดี๋ยวมีคนถามอะบอกเดี๋ยวนี้ซื้อออนไลน์อะแล้วมันไม่รู้หญิงหรือชายอะ
มันได้เหมือนกันไงในไลน์เราก็จะรู้ว่าเอาคนขายผู้หญิงผู้ชาย
อ๋อมันมีใช่ไหมมันมีเหรอ เหรอ
นะคะใช่
ครับ
อ๋องั้นเราก็เลือกนะแอดมิน
เวลาเราโอนเงินนะคะเราต้องดูก่อนชื่อมันก็จะบอกอยู่แล้วผู้หญิงผู้ชายนะคะ
แอดมินผู้ชายอะไรเออ นะ อ้าวกลุ่มนะครับบ้านรถที่ใช้ประจำเอามา mix and match ผสมกันแล้วไปซื้อกับเพศหญิงนะมีนลัคนาสุดท้ายนะครับให้เดินทางไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ อืม
แล้วใช้เลขรถที่เราเดินทางไปมาผสมบางคนจะไปรถทัวร์รถบัสรถเพื่อนรถส่วนตัวได้หมดถ้าแบงค์ปั่นจักรยานไปก็
อือฮึ ก็เอารถจักรยานมาผสม
อ่า
<laughs> จะผสมยังไงเนี่ย
สองล้อ
อา
เออมันต้องมีสองล้อสองแฮนด์อะไรเงี้ยนะเออ
เออ ก็เป็นสี่ไงบวกกับขาแบงค์ไปด้วย
เอออันนี้ก็อ่ะครบถ้วนสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีสมปรารถนามีโชคมีลาภทุกคนครับ
ค่ะ ค่ะ สำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามารับชมรายการแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ ไปกดติดตามให้เปลี่ยนเป็นคำว่าติดตามแล้ว แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆใหม่ๆด้วยค่ะ
ครับ และอีกสองช่องทางครับที่พลาดไม่ได้นั่นก็คือเพจอาจารย์กฤษณะภูสิทธ์อุดมกับเพจเปิดดาวรู้ทันดวงอย่าลืมมากดติดตามด้วยครับ หรือถ้าอยากรู้จักอาจารย์ให้มากขึ้นนะฮะ จะมี ดับเบิลยู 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 อาจารย์กฤษณะภูสิทธ์อุดม ดอท เน็ต ภายในเว็บจะมีโหราศาสตร์ธรรมะมนต์พิธีมนต์คาถาแล้วก็โครงการร่วมบุญทำดีกับอาจารย์กฤษณะครับ
และถ้าอยากพูดคุยกับผมนะครับจะมีลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เป็นกลุ่ม
ค่ะ
Open Chat เป็นกลุ่ม ไลน์ นะครับท่านกดที่ลิงก์เข้ามาได้เลยมาพูดคุยกันได้ทุกเรื่องยกเว้นถามดวงนะมีบางคนเข้ามาปุ๊บโอ้โหพิมพ์วันเดือนปีเกิดถามดวงเลย
ค่ะ สวัสดีค่ะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
<laughs> นะก็คือไม่ถามดวงถ้าดวงก็ไป
อ่า
ไลน์ แอด Open Down แต่ในกลุ่มคุยทุกเรื่องเนี่ยเราก็จะคุยเนี่ยคุยเรื่องหวยก็ได้นะ
ค่ะ ค่ะ
คุยเรื่องหวยคุยเรื่องอะไรคือคือที่มันเป็นสาระความรู้คุยกันได้
ได้หมดเลยนะคะ อืม
งานบุญต่างๆได้หมดนะครับและใครที่ชอบเกี่ยวกับเรื่องธรรมะงานบุญต่างๆอย่างเงี้ยนะครับมีช่องสถาบันพลังพุทธานุภาพนะครับ
ค่ะ
ท่านไปกดติดตามเอาไว้ด้วยเปลี่ยนให้เป็นคำว่าติดตามแล้วและกดกระดิ่งเอาไว้ผมจะลงบทสวดมนต์ลงมนต์คาถาลงคลิปเกี่ยวกับธรรมะอย่างเงี้ยนะครับเวลาลงไปปุ๊บท่านก็จะได้รับฟังก่อนเลยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ